เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Odin Valhalla Rising กันอีกเช่นเคยกันนะครับ ใน part นี้นะครับได้รับ request จากเพื่อนๆมาเยอะมากๆสำหรับวิธีการฟาร์มโกภายในเกม Odin Valhalla ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่เราจะสามารถใช้ในการซื้อ skill ต่างๆภายในตัวเกม ซื้อยาซื้อของจิปาถะต่างๆ สามารถฟาร์มได้ยังไง ฟาร์มได้จากไหน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย OverTopup มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน OverTopup โอเคครับเพื่อนๆสำหรับวิธีการฟาร์มทองภายในเกม Odin Valhalla Rising จะต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับ มันจะแบ่งวิธีการฟาร์มออกเป็น 3 วิธีหลักๆนะครับสำหรับวิธีสายฟรี สายมีเวลาเล่น และสุดท้ายครับ สายสุลต่านหรือว่าใช้เงินในการแก้ปัญหานั่นเอง อันดับแรกครับเดี๋ยวเรามาพูดถึงวิธีการฟาร์มในส่วนของสายฟรีกับสายมีเวลาเล่นกันหน่อยละกันครับ ภายในตัวเกม Odin Valhalla Rising นะครับต้องบอกก่อนว่าตัวละครภายในเกมครับเราสามารถสร้างได้หลายตัวละคร ซึ่งสามารถสร้างได้สูงสุดอยู่ที่ 5 ตัวละคร แต่จะสร้างฟรีแค่ 3 ตัวละคร และอีก 2 ตัวละครครับ เพื่อนๆจะต้องไปที่ร้านค้าพรีเมียม จากนั้นไปที่สินค้าทั่วไปครับ ใช้งาน แล้วก็เลื่อนไปขวาสุดครับ คุณจะต้องซื้อ ตั๋วขยายช่องตัวละครครับ 1 ตัวใช้อยู่ที่ประมาณ 800 เพชร จะต้องซื้ออยู่ทั้งหมด 2 ใบ ถ้าคุณอยากจะฟาร์มเพิ่มอีก 2 ตัวละครนั่นเอง ก็ตีมูลค่าถ้าแบบเติมเพียวๆ ก็อยู่ที่ประมาณ 299 บาท อันนี้คือวิธีการ เติมใช้เพชรซื้อนะครับ หรือว่าจะใช้วิธีการขายของในเกมเพื่อเอาเพชรมาซื้อก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ เมื่อเราสามารถเปิดช่องตัวละครครับ เรามาเข้าใจระบบช่องตัวละครภายในเกมกันก่อนสำหรับตัวเกม Odin Valhalla ครับ ข้อดีของตัวเกมเลยก็คือว่า เมื่อเราสร้างตัวละครอื่นๆเพิ่มเติม แนะนำว่าจะต้องสร้างสายเดียวกันกับตัวละครหลักที่เพื่อนๆเล่น ถามว่าทำไม เพราะว่าถ้าคุณสร้างสายเดียวกันกับตัวละครหลักที่คุณเล่นนะครับ คุณสามารถโอนย้ายอุปกรณ์ที่ตัวละครหลักมี ไปให้ตัวละครใช้นะครับ ตัวละครรองใช้ต่อได้ ไม่ว่าจะเป็นพวกอ่างประดับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆครับ ถ้าไม่ได้ขึ้นว่าผูกมัดกับตัวละครครับ คุณสามารถโอนย้ายในคลังรวมได้ ซึ่งวิธีการไปคลังรวมครับ กดที่บ้านนะครับ กลับไปที่เมือง เมื่อเพื่อนๆมาถึงเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็กดไปที่คลังตรงนี้ครับ หมายเลข1เพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะฮะ เดี๋ยวผมจะทำการถอดออกให้ดูนะครับ นี่ปลดปุ๊บ จากนั้นครับผมไปที่คลัง แล้วผมก็กดตรงนี้ครับ แล้วก็เก็บนะฮะ ก็สามารถฝากไว้ในคลังตัวละครรองที่สร้างใน ID เดียวกันครับ ก็สามารถดึงไอเทมชิ้นนี้มาใช้ในการฟาร์มได้ เพราะเหตุอะไรที่เราจะต้องทำการย้ายอุปกรณ์ตัวหลักไปให้ตัวรอง เพราะว่าตัวรองตั้งแต่ตัวที่ 2 จนถึงตัวที่ 5 เนี่ย เราจะไม่ซื้อ skill เลยแม้แต่นิดเดียว เราจะใช้แค่ skill ที่ตัวเกมแจกในช่วงต้นเท่านั้น เพราะว่ามันเป็น skill ฟรี ส่วน skill ที่เป็นการซื้อไม่ว่าจะเป็นแสนเพชร 500,000 เพชร 1 ล้าน 10 ล้าน จนถึงกระทั่ง100 ล้านเนี่ย เราจะไม่ซื้อสัก skill เลยนะครับ เราจะเก็บทองทุกอย่างเนี่ยให้กับตัวละครหลักในการใช้ เมื่อเราทำการสร้างแล้วนะครับ ตัวเกมนะครับในส่วนของการเดิน quest นะครับ quest หลัก quest รอง แต่ละตัวละครใน ID จะทำแยกกัน quest หลัก quest รอง แต่ละตัวละครแยกกันแล้ว เราจะได้รับโกและก็ EP ที่แตกต่างกันหลักๆ เราจะโฟกัสในการรับทอง ตัวรองเราจะเล่นจนถึงประมาณเลเวล 30 หรือจบบทที่ 1สำหรับคนที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยนะ เพราะการที่คุณจะไปบทที่ 2 บทที่ 3 ได้เนี่ยคุณจะต้องมีของในระดับ 1 CP จะต้องประมาณ 14,000 15,000 โดย เป็นต้นไปหรือ อาจจะต้องมี skill เพื่อที่เราสามารถไปต่อได้ไกล แต่ถ้าใครมีในส่วนของพวกอวตารทอง หรือพาหนะม่วงพาหนะทองเนี่ยก็จะช่วยทำให้คุณเนี่ยสามารถไปได้ไกล แล้วก็ถ้าคุณเป็นสายตีไกลก็จะได้เปรียบมากๆครับ ถ้าเป็นพวก Dark Wizard นะครับหรือว่า Archmage อะไรเงี้ยก็จะสามารถไปได้ไกลเมื่อเทียบกับสายอาชีพตีไกลนั่นเอง เมื่อเราทำ quest หลัก quest รองของตัวละครรองแล้วนะครับ โดยค่าเฉลี่ยที่เราเคยคำนวณกันไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบทที่1เนี่ยคุณจะได้โกต่ำๆประมาณ 3M แล้วก็บวกกับ quest รองก็อยู่ที่ประมาณ 500,000 จนถึง 1M อันนี้ค่าประมาณนะครับ โดยประมาณ หลังจากที่คุณทำทั้ง2 quest นี้เสร็จแล้วนะครับ ตัวเกมนะครับจะปลดล็อกระบบที่มีชื่อว่า dungeon สำหรับ dungeon ครับ มันจะเป็น dungeon ขั้นสูงที่ทั้ง 2 ดันนี้ครับ มันจะเป็นดันที่คิดเวลาแยกกับตัวหลัก คุณจะได้ชั่วโมงในการลงดันเนี้ยวันละ 1 ชั่วโมงของแต่ละตัวละคร เราสามารถเอาตัวละครตัวนั้นครับมาฟาร์มในพื้นที่ตรงนี้ เพื่อที่เราสามารถหาโก และที่สำคัญครับ เราจะหาเจ้าสิ่งนี้ครับ ตราประทับสีทอง แล้วก็ตราประทับสีเงิน ซึ่งทั้งสองหลังนี้ครับ เราสามารถนำไปตั้งขายในร้านค้าได้ เมื่อเราตั้งขายเราก็จะได้รับเพชรมา แต่ถ้าส่วนใหญ่แล้วนะครับ เราจะเลือกใช้เองเพื่อที่จะต้องการโกนะครับสำหรับใครที่ต้องการโกก็จะใช้วิธีการใช้เองมากกว่า และก็แต่ละระดับหรือว่าแต่ละชั้นเนี่ยเอาเท่าที่เราไหว ส่วนใหญ่แล้วเราจะไหวแค่ชั้นที่1นะครับ เพราะว่าตัวละครที่เราสร้างตัวรองอะ CP มันไม่ได้สูงมาก เราก็จะไหวแค่ชั้นที่ 1 เราก็สามารถทำตัวนี้ไปได้เรื่อยๆของแต่ละตัวละคร ช่วงแรกอาจจะเสียเวลานิดนึง แต่ถ้าทำได้แล้วครับ คุณจะได้รับทรัพยากรอย่างมหาศาลในระยะยาวนั่นเอง อีก step ต่อมา ถ้า ID ของคุณนะครับมีอวตารดีๆ หรือว่าอวตารแบบระดับตำนานอะไรเงี้ย การทำตัวรองครับ เราสามารถเวลไปได้มากกว่าเลเวล 30 35 ได้ เพราะอะไร เพราะว่าความสำเร็จแต่ละตัวละครครับ เขาจะทำการคิดแยกกัน และเมื่อใดก็ตามครับ ที่ตัวละครผ่านเงื่อนไขสะสมมาเรื่อยๆเนี่ย เราสามารถเอาการันตีที่ตัวเกมจะให้เราเนี่ยมาสะสมเป็น 4 ชิ้น เพื่อผสมลุ้นระดับ Legendary ถ้าเป็นสายฟรีก็เล่นสักประมาณเลเวล 30 ครับ นี่ เพื่อผสมให้ได้ระดับ Epic หรือว่ามหากาพย์นั่นเอง แล้วแต่ดวงนะครับ ซึ่งมันมีโอกาสได้และก็ไม่ได้ ส่วนคนที่เป็นสุลต่านแล้วครับ แนะนำว่าเกินเลเวล 60 เป็นต้นไป คุณสามารถไปสร้างตัวรองแล้วก็เก็บเลเวลตามมา ตัวรองจะต้องเล่นอาชีพเดียวกันกับตัวหลัก เพื่อที่เราจะสามารถโอนย้ายอุปกรณ์ไปได้ และที่สำคัญ มันจะไวและการันตีของก็จะได้แบบเดียวกับตัวหลักอาชีพตัวหลักทั้งหมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่เพื่อนๆสามารถใช้ในการแก้ปัญหาได้ในกรณีที่ ทองไม่พอใช้ แต่ต้องบอกเพื่อนก่อนว่ามันเป็นวิธีที่จะต้องใช้เวลาในการเล่นพอสมควร และก็สายฟรีเนี่ยจะต้องขยันเป็นพิเศษนะครับผม step ต่อมาครับ การใช้เงินแก้ปัญหาภายในเกม ทุกคนเห็นตราประทับที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านั้นไหมครับ ที่เราจะได้ตราประทับเนี่ยเป็นเปอร์เซ็นต์การ drop จาก dungeon นี่เห็นปะเราจะใช้วิธีการซื้อในกรณีที่เพื่อนๆเนี่ยมีเพชรเยอะและอยากจะใช้เพชรในการแก้ปัญหา ต้องบอกก่อนนะว่าราคาสินค้าเหล่านี้ในตลาดแต่ละพื้นที่เนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ แต่ละเซิร์ฟขายถูกขายแพงแตกต่างกัน เราก็จะทำการกวาดขึ้นมาครับ นี่เห็นปะนี่ ถ้าเราต้องการโกแบบเร็วๆ โดยที่เราแบบเอ้ยเราไม่ค่อยมีเวลาเล่นไหนจะต้องมารอคิวที่ค่อนข้างนาน เราสามารถใช้เงินในการแก้ปัญหาโดยการซื้อพวกนี้ทั้งหมดครับ เมื่อซื้อแล้ว ก็เอามาขาย นะฮะ ก็หา NPC ที่เป็นขวดยาก็ได้อะ ไปปุ๊บหา NPC ตัวนั้นครับ แล้วก็เอาตาประทับที่เรามีนะครับ ขายลงไป นี่จะเป็นแบบว่ามีขาย item ครับ นี่จะได้เห็นไหม 120,000นะครับ อันนี้คือขาย ถ้าเราขายกี่ชิ้น อันนี้คือราคา 2 ชิ้นนะครับ ก็ตกชิ้นละประมาณ 60,000นะฮะ ก็สามารถใช้เงินในการแก้ปัญหาตรงจุดนี้ไปได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้คือสำหรับคนที่แบบมีเพชรเยอะๆ หรือว่าอยากจะใช้เงินในการแก้ปัญหา เพราะว่าเวลาในการเล่นของเรามีน้อยนะครับ และต่อมาครับก็คือการเก็บตก quest ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก quest หมู่บ้านก็จะมีทองให้แต่อาจจะไม่ได้เยอะมาก พยายามทำในส่วนของพวกเมือง 1 กับเมือง 2 เป็นหลัก เพราะว่ามันระยะเวลาในการทำมันเร็วเมื่อเทียบกับเนดาเวเลีย ถ้าใครที่แบบ CP ยังไม่เกิน 15,000 มันทำ quest เมือง 3 เนี่ยมันเสียเวลาที่ค่อนข้างนานมากๆครับ ก็แนะนำว่าให้ไปโฟกัสในส่วนของเมือง 1 เมือง 2 เนี่ยมันจะไวมากกว่า แต่มันอาจจะแตกต่างกันเล็กน้อยครับ ไม่เป็นไร เราโฟกัสแค่ให้จบ quest ในแต่ละวันให้ไว แล้วก็ถ้าคุณมีเวลาสามารถไปเก็บตก quest รองได้สำหรับ quest รองเมืองที่ 3 นะครับ ก็จะเฉลี่ยโกอยู่ที่ประมาณ 56,000 130,000 แล้วก็ 91,000นะครับ อันนี้คือค่าเฉลี่ยโดยประมาณนะครับ 190,000แล้วก็ 190,000เมือง 4 โกที่จะได้รับก็จะมากขึ้น ความยากในการผ่านก็จะยากตามระดับขึ้นไปในการได้รับโกนั่นเอง เพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆก็สามารถใช้วิธีนี้ในการฟาร์มโกในทุกอดีไปได้นะครับ นี่แล้วก็แต่ละ skill ที่เราจะต้องซื้อต่อไป 50 ล้าน 70 ล้าน 100 ล้านนะฮะ แต่ละ skill อย่าลืมดูด้วยนะครับว่าเป็นอาชีพอะไร ส่วนถ้าใครอยากจะได้ passive เฉพาะตัวหรือว่า skill ติดตัวเพื่อนๆจะต้องไปฟาร์มตามแผนที่ โดยรวมแล้วนะครับฟาร์มที่ drop ง่ายที่สุดเท่าที่ผมเคย drop มาก็จะเป็นพวกเมืองนี้นะฮะ เมืองเนี้ยฟาร์ม drop ง่ายเพราะว่ามอนมันค่อนข้างโหด ผมเคย drop สีฟ้ามาละเมื่อกี้ที่ผมขายเนาะเป็นดาบสั้นของ assassin นะครับ ก็จะมีสมุด skill อยู่นะครับ เราก็ต้องเลื่อนหาว่าตรงบอสตัวไหนเนี่ย มัน drop สมุด skill ของอาชีพอะไรบ้างนะครับ นี่เห็นไหมก็จะมี drop เป็น อันนี้เป็น skill ถ้าไม่ตายครับ ถ้าขายในตลาดก็จะตกอยู่ที่ประมาณ 2,499 เพชรนะครับแต่ละสายอาชีพก็จะแตกต่างกันไป ก็ลองมาหาดูแล้วก็ลองมาตี drop ดู อัตราการ drop สีเขียวมันน่าจะง่ายเมื่อเทียบกับสีฟ้านะครับ ผมก็ drop สีฟ้าไปแล้ว เมื่อเราได้พื้นที่ที่ต้องการครับ กดเดินทางโดยเร็ว แต่ละพื้นที่ที่คุณจะไปฟาร์ม คุณจะต้องดูด้วยว่าอาชีพของคุณเนี่ยสามารถยืนไหวแล้วหรือยัง ถ้ายังไม่สามารถยืนได้นะครับ หรือว่าจะต้องปั๊มยาอยู่ตลอด แนะนำว่าไปเมืองที่ตัวละครคุณปั๊มยาน้อยที่สุดจะดีที่สุดครับ เพราะว่าถ้าตัวเกมหลุดเมื่อไหร่รอคิวแต่ละรอบเนี่ยโคตรนานนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะฮะสำหรับวิธีการฟาร์มโกภายในเกม Odin Valhalla Rising ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไปด้วยนะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับวันนี้ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีครับ